สวัสดีค่ะ ท่านใดกำลังตามหารถกระบะมือสองไปใช้งานกันอยู่นะคะ ฝากเข้ามารับชมช่องกระซิบบอกเล่าด้วยค่ะ เรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกัน วันนี้นะคะ พาชมเป็น Toyota Vigo Prerunner สามจุดศูนย์ ตัว E ปี ศูนย์หก เครื่องพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีไอค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ คัสซีไม่ผุช่วงล่างเงียบๆนะคะ ทรงรอๆค่ะทุกท่านเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีสมบูรณ์นะคะ ขับขี่ได้ปกติเป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดา เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น โลค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อยู่ในสถานะรอเล่มนะคะ ภาษีพรบขาดหนึ่งปีค่ะ รถอยู่ที่ถนนร่มเกล้าลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะคะท่านใดสนใจเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายเราไม่ใช่นายหน้านะคะ หากถูกใจยังไงขอแนะนำให้เดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ